บรรยากาศที่แพท่าฝรั่งครับท่าฝรั่งวังสีคำครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวครับ เพราะว่ายัง เพิ่งเริ่มเปิดบริการครับนี่ครับก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ที่มาพักที่ท่าฝรั่งครับนู่นครับโซนริมแพแล้วก็ห้องด้านบนครับที่เป็นสามเหลี่ยมครับ บรรยากาศครับ นี่ครับก็เป็นบรรดานักท่องเที่ยวครับ ก็ ยังเงียบเหงาครับ เพราะเพิ่งเริ่มเปิดบริการครับ ตั้งแต่วันที่ 13 14 ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นบรรดานักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักครับ นอกนั้นก็ ไม่มีคน มาพัก เลยนะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ปิดปรับปรุงน้ำท่วมไปครับ ก็จะมีแพเหมือนเดิมครับ ก็สักระยะหนึ่งครับ อาทิตย์2-3อาทิตย์ได้ครับ คงจะคึกคืนเหมือน เดิมครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่ ท่าฝรั่งเริ่มเปิดให้บริการครับ ก็แวะมาพักมาชมได้ครับท่านผู้ชมครับ